มีคนบีบเพื่อนเราจะบอกว่าเนี่ยพอหลังจากกรอฟันแล้วนะเดี๋ยวเราต้องใส่นะไอ้เนื้อฟันเราเนี่ยจะเหมือนปลาปิรันย่าแต่พอทำออกมาจริงๆต้องบอกว่ากรอไปนิดเดียวแล้วก็ไม่มีไม่มีภาพแบบนั้นอยู่ในหัวเลยเมื่อสักครู่ก็คือไปกรอฟันต้องบอกว่าจินตนาการแรกที่เรามีความรู้สึกก็คือจะเสียวๆฟันนิดนึงแต่ว่าทั้งหมดทุกขั้นตอนที่เราทำเนี่ยเบอร์ไม่ได้ไม่ได้ฉีดยาชาบอกว่าอยู่ในระดับที่ทนได้ถ้าเป็นเลเวลความเสียวหนึ่งถึงสิบจริงๆคิดว่าประมาณสามจากที่ได้ลองชั่วคราวดูคล้ายๆเหมือน mock up ฟันเราในในรอบที่หนึ่งหลังจากฟันเดิมเรากับฟันนี้แล้วก็สีที่ค่อนข้างใกล้เคียงคิดว่าสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของจริงที่จะใส่ทรงฟันค่อนข้างชอบแล้วก็แก้ในจุดที่เราเข้ามาหาคุณหมอในในวันแรกครับส่วนความขาวนะในช็อตนี้เราสามารถเลือกได้อีกจะขาวน้อยลงหรือจะขาวเยอะขึ้นครับขาวในเลเวลที่คุณหมอแนะนำแล้วก็นอกจากผิวเทียบกับตาเทียบกับโทนปากของเราสีไหนมันจะเข้ากับเรามากที่สุดอย่างเงี้ยครับการันตีเลยสำหรับคนที่แบบกลัวฟันเป็นปลาปิรันย่าไม่มีที่นี่แน่นอน
มีกัดฟัน